สวดแล้วดี ฟังแล้วได้ คาถาเรียกเงินทอง หลวงพ่อกบ วัดเขาสาลิกา ลพบุรี พระคาถานี้มีคุณวิเศษนัก ใช้สวดเพื่อเรียกทรัพย์สิน เรียกเงินทอง เรียกโชคลาภ จะมีเงินทองเข้าไม่หยุด มีโชคลาภเข้ามาไม่ขาด มั่งคั่งร่ำรวยเงินทอง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. โอม ละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอม มหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอม ละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอม มหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอม ละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอม มหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอม ละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอม มหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอม ละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอม มหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอม ละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอม มหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอม ละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอม มหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอม ละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอม มหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอม ละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอม มหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอม ละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอม มหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอม ละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอม มหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอม ละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอม มหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอม ละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา